คนหลายหลายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ได้ดูโตนเพิ่นเด้พี่น้องได้ดูคำใส่สิบบาท ครับ อ่าสิบบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิบบาท พอเพิ่นได้ซื้อ อ่า น้ำซื้อข้าวกินเนาะพี่น้องซี่แหละพี่น้องเอ้ยขายของพี่น้อง โอ้ปืนก็มีนี่ <laughs> สวัสดีครับหมวกใบเท่าไหร่น้อ
จ้าร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวค่ะร้อยยี่สิบเนี่ยนี่นี่ใหญ่เลยปิดหมดอันนั้นร้อยเดียวหมดเลยราคาเดียวเลยหนูดูเอาต้นนี้ร้อยยี่สิบที่มีปีก
เฮ้ย เอา ใหญ่นะ
ขยับราคาหมดอ่ะหรือว่าแบบนั้นก็ได้คุ้มๆเลยก็มีนะ
อืม <laughs>
ขายว่าคะ
ผมบอก มื้อนี้บ่ได้ขายครับ มื้ออื่นมื้ออื่น กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้เนาะบรรยากาศช่วงแลงๆพี่น้อง อ่ะก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไป ย่างเลาะตลาดเนาะเป็นจังไดอ่า ตลาดใหญ่บ่มีของขายหลายบ่อ่าการเงินที่ซื้อก็สิแพงหรือถูกหรือว่าจังใดก็ไปเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าทางนี้กับทางบ้านทุกคำมันสิแพงกว่ากันบ่เนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ก่อนไปก็ ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำแต่ต้นจนจบแต่ก็บ่กดข้ามโฆษณาของทุกคำไปเนาะไป โอเคพี่น้องถ้าพร้อมแล้วก็ลุย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนำกันสองสาว ให้สมรักนำพี่น้องเอ้ย ทุกคำก็สิถ่าย อ่าบรรยากาศ ให้เบิ่งเนาะแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อน ไปเบิ่งตลาด ช่วงแลงเนาะอ่าว่า จะมีเครื่องหรือของขายหลายบ่เนาะพี่น้องแล้วก็ อ่าแพงบ่ทางนี้เนาะเป็นจังได เบิ่งไปชมนำกัน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากำลังเดินไปพี่น้องเอ้ย เดินเร็วเดินเร็วสิ อ่าพี่น้องเนาะโอ้ กะหลายคน ย่าง อ่า ซอยนี่ คนหลายได้พี่น้องเอ้ยซอยนี่ ครับพี่
ยังไม่ขายของเหรอ
ยังครับประมาณพรุ่งนี้ โอเคพี่น้องเลยเนาะอ่าลูกค้าถาม ยายเนาะ ยังไม่ขายตู้คำยังไม่ขายพี่น้องเลย กะ อ่า มื่นตู้คำมามื่นเนาะพี่น้องเนาะกะ เป็นกำลังใจให้ตู้คำในเด้อเนาะ อ่าให้ขายดีขายดี อ่า ให้มี ยอดซับหลายๆปังๆเนาะ อ่าพี่น้อง ไปไปไป ช่วงมือบางแรงก็รถติดพี่น้องเลยแถวนี้รถติดหลาย รถนะครับรถนะครับ ไปของของพี่ก็ได้ อ่าเป็นไงพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศคือกันบ่กับอยู่บ้านเนาะ อ่าทุกคำกะ
ครึ่งตัวมันก็ไม่โปรไง
ถ่าย อัปเดตล่าสุดเลยนี่มื้อนี้เนาะมื้อแรกมื้อตลาดพี่น้องเลย อ่ายังบ่ได้ขายของเนาะทางตู้คำกะ อ่ามื้อนี้ วันตลาด ตลาดช่วงแรงพี่น้องเนาะ ตอนเช้าสิมี มื้อวันอาทิตย์ เห็นบ่
แม่น
แล้วก็วันหยังอีก
เรามีทุกมื้อ
ตอนเช้ามีทุกมื้อตอนแลง
มีแค่วันจันทร์
มีแค่วันจันทร์พี่น้องเนาะ กับวันพฤหัส อ่าพี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งบรรยากาศด้วยกันเลยนี่พี่น้องพักกระลายเนาะ คนเยอะบ่เนาะ ไปไปไปพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องเอ้ย คนหลายเนาะ แล้วกินกะมีเยอะแยะพี่น้อง ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ได้เด้เนาะพี่น้อง ขาออกก่อน ขาออกก่อนพี่น้องเอ้ย
กินแกง
เออพูนเอาไหม
ในคิวไปเลย
<laughs>
ขายบ่ผัก
ผมบอก มื้อนี้ไม่ได้ขายครับ มื้ออื่นมื้ออื่น ไป เอื่อยเพิ่นถามเนาะ ครับทางออกเนาะ ไม่ว่าจะซื้อหมวก ได้อะไรพี่วันนี้ ได้ยัง กับข้าว <laughs> อ่า เราคืออ้วนขึ้นเนาะ อ้าวพี่น้องเลยเนาะโอ้ บ็อกเซอร์ เราไปซื้อบ็อกเซอร์ มีตัวเดียว อ๋อครับ อ่าเป็นยังไงพี่น้องบรรยากาศ อยู่วัด ตลาดแลง หรือว่าตลาดตอนเย็นนะพี่น้องเนาะ โอ้ ครับครับผม ผ้าถุงหกสิบบาทถูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่
นี่วันนี้อยู่ไหนอ่ะ
เพิ่งกลับมาจากบ้าน
ลูกโตยัง
ครับพี่
ลูกโตยัง
โตแล้วเข้าโรงเรียนแล้ว
เข้าเรียนยัง
เข้าแล้วครับ <laughs> ซื้อถุงเท้าด้วย ซื้อซอยยายนี่
ฮะ
ซื้อซอยยายนี่
โอ้ยลูก คนเราก็นอก
บ่ แม่นบ่ อ่าถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องนี่เสื้อผ้าเสื้อผ้ามือสองหลายเนาะใส่ ต้องใส่มือหนึ่งพี่น้องเลย เออซื้ออยู่ไสวะ
ลูกหายังค่ะ จะหายัง
กุญแจกุญแจ กุญแจมีเหรอ
เอาเริ่มจะเบื่อ
อืมเป็นไรเนี่ยกุกกิ๊กกะกะ
ครับ
โอ้
จิกไว้
มีเหรอร้านยายมีเหรอ อ่ะ เออ มาเบิ่งกุญแจพี่น้องเนาะ อ่ะต่อต่อพี่น้องเนาะ กี่ดูคำลงกล้อง
เออห่านนี่นะ
เออชื่อใช่
เดือน
มีเหรอ
โอ้ยก็กดกันยัง
เหลืออันเดียว
ก็ได้ ฮะ ผมมีเขา เขาจะนู่น ก็ได้ เงินมาเนาะ
วันนี้วันแม่นะครับ เนี่ยเยอะแยะ ซื้ออะไรซื้ออะไรกินเนี่ย อ่าน้องพี่น้องไงโอ้ สาวหลายเนาะ สาวสำน้อย สาวสำน้อย
ยี่สิบบาทครับพี่ยี่สิบครับ
โอ้ปลาเผาปลาเผาพี่น้อง
ยี่สิบบาทครับพี่ดูก่อนได้ครับ
โอ้พี่น้องปลาเผาโอ้น่ากินน่ากิน ย่างปลาเผากันครับ เอา ผักพี่น้องผักเด้อผักผัก
เห็นปลากัน บอก เรือลายบอก
แกงเห็ดกินเหรอ
ฮะ
แกงเห็ดกินเหรอ
ก็แล้ว
วะ
แกงก็แกงแล้วข้าวก็นึ่งเลย
เออเอาลงเอาหนึ่งแล้ว
เออไปนึ่งทุกแหละนึ่งทุกแล้วจังเอามา
ไปซะ ซื้ออะไรมั่งเอามุกน้ำไม้หน่อยดิ
เอาเอาหมูปลาดุก
มุกปลาดุก
ไม่กินได้ไหม
อ่า
เอาหมกนางไข่ปลาอันนี้หน่อไม้
นี่บ่มุกน้ำไม้
อันนี้ปลาดุกอันนี้ปลาอะไร
ปลาดุก ปลาดุกเหรอ
ปลาดุก
อ่าปลาดุกหนึ่ง นี่วะ
เอายังอีก ยี่สิบจ้า
ยี่สิบบาท
เอาบ่ เอาโอเคเอาเลยไหม
เอาไหมเลยก็ได้ <laughs> เอาหลายๆรอบ
แต่หน่อไม้นี่
<laughs> ขอบคุณครับ ไปพี่น้องต่อต่อต่อ
หมวกหมวก
อะไร ไป
ไปเบิ่งก่อนนะ
เอาหิว
ญี่ปุ่นมันบาง
อ่าไปพี่น้องเบิ่งหมวกก่อนเด้อไปน้องใส่ ซื้อขายของใส่ขายของพี่น้อง โอ้ปืนก็มีนี่ <laughs> สวัสดีครับหมวกใบเท่าไหร่น้อ
จ้าร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวค่ะร้อยยี่สิบเนี่ยนี่นี่ใหญ่เลยปิดหมดอันนั้นร้อยเดียวหมดเลยราคาเดียวเลยหนูดูเอาต้นนี้ร้อยยี่สิบที่
ไป เอา ใหญ่นะ
เบิ่งนอกจากแปดสิบ
มีปีก ขยับราคาหมดอ่ะหรือว่าแบบนั้นก็ได้คุ้มๆเลยก็มีนะ
อืม ครับ
มีแบบมีสายอะไรแต่ไม่มีแล้วแต่ชอบ
เต้าจะมี
กระเป๋ามีด้วย
มันเป็นผ้าก้อนทั้งหมด
มันน้อยโพด
มันเป็นผ้าฝ้ายมือหนึ่งนะ
เอาตัวพายตัวอยู่ในห้อง
เอาแบบไหนดีมา
นี่เอาเนี่ยบ่
สแกนได้จ้า
ครับผม
ค่อยๆดูตัวเองนั่งดูมันมีหลายไซส์อันตามข้างหลังมันปรับได้นะ
อ๋อ
ถ้ากลัวมันจะหลวมมันก็ปรับได้
เอาไปก่อนได้มาจัง
ครับผม เดี๋ยวกลับก่อนเนาะ
ขายไม่แพงก็ดูเอาในด้านนี้มี
มีลายสี ครับผมครับ
แบบแบบนี้
ถ้าบ่มีเลย
โอ้โหเจ้าบ่เห็นร้านตัวเจ้านั่นน่ะไปก็คือ
เดี๋ยวกลับมาซื้อ
ร้านตัวเจ้าว่าสิเอาเข็มขัด
เออ
ปีหน้าคือกันแปดสิบไปเบิ่ง
อันนี้ร้อยหนึ่ง
แต่เขาคือใจร้อนเขาคือบ่ แต่ใจร้อนเบิ่งซื่อ
ก็จะเอาข้างนอกกันแหละขาออกขาขาออกจะออกไปเอาเอิ้นข่อยมาเบิ่งเพื่ออะไรเธองง
ตัวเจ้า ยันว่ามันถูกกว่า
เอา นี่พี่น้องเลยเนาะ พระก็มีพี่น้อง ไปไปซื้อผลไม้กิน เอาบรรยากาศอยู่วัดเนาะเพื่อนเนาะ มาเร็วๆดิ เอาซื้อยางแป้งเย็นน่ะ
ฮะ
แป้งเย็นแล้วก็วีด้วย
ยัง เอ๊ะเบิ่งถุงมาตีนนี่
ลูกก่อนจ้า
ครับ
คู่ละสิบบาทสิบห้าบาทเองลูก
ได้ดีเนาะ
เอานี่เจ้า ยาวยาว
หนาเลยลูก
คู่เหรอครับ
สิบห้าบาทลูก
เอา
เอา
เอาซองเจ้าก็คนละซองพอแล้ว นี่ก็ชิมหาในนั้นนะ
จากสิบห้าบาท
เจ้าจ่อยนะ
รวมกันไหมลูก
รวม
ครับลงได้
อันอันนี้ห้าสิบบาท
เอาไว้ก็พอ
น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เจ้าจ่อยย่างนำกันจะไปใช่หรอ เห็นเราอยู่ค่ะ
ไม่รู้เลย
น้องจ๋า
อืมฮะ
ขอบคุณครับอ่ะ ไปพี่น้องต่อต่อต่อ โอ้เสือกระไดเนาะ ซื้อมังใหม่มาซื้อ ซื้อมังเงาะไป วันนี้จะกินเงาะนะครับวันนี้ ให้หน่อยสิ สิบบาท
ไปใส่ยัง
สิบบาท
เอาเห็ดยังสิบานะ
ไม่ใช่
เอาไว้เด้อ
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปชื่อดอกย่างตามไปซื้อ
ปกติคนสิหลายกว่านี้ได้พี่น้องปกติคนหลายกว่านี้ อ่าแต่ว่า มื่อนี้ตอนแรงส่วนมากตอนเช้าตอนเช้าหลายหลาย คนหลายหลายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่ดูโตนเพิ่นเด้พี่น้องแต่ดูคำใส่สิบบาท ครับ อ่าสิบบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิบบาท พอเพิ่นได้ซื้อ อ่า น้ำซื้อข้าวกินเนาะพี่น้องสิแหละพี่น้องเอ้ยต้นทุน คนเฮามันบ่คือกันเนาะ เลือกเกิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เลือกที่จะเป็นได้แต่เราก็ยังมี ความพยายามความสู้ เนาะ
โอเคโตประมาณ เจ็ดสิบ
ละยี่สิบบาทลุงอยากกลับบ้าน
สามร้อยห้าสิบ หวานอยู่แล้วมันแข็งอ่ะถ้าพี่หวานหน่อยก็ต้องนิ่มอย่างนี้อ่ะ อ่านี่หวานกว่า
ลูกชิ้นดีกว่า
โอ้ลูกชิ้นรสเด็ด
พี่สิบบาทเลยครับ
ครับ
เลือกได้เลยพี่สิบบาท
นี่เป็น
เอ็น
เป็น
เอ็นครับ
ใส่เลย
อันนี้ล้วน อันนี้ก็ล้วนเหมือนกันลูกใหญ่
อันนี้หวานเนื้อดีหวานแน่
เนื้อเกรดพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์
เอาห้าสิบบาทดีกว่า
ไม่เห็นยิ้มให้ผมเลย แล้วงานของพี่
เอาเลยเอาไปกินนะ
นี่ครับ สี่ไม้
กินไหมครับ
ครับ
อย่างมาติดป้ายแปดสิบ
อ่ะลบลบ ดีทางดีทางครับพี่น้องอ่า
บาทเลยครับผมเลือกได้เลย สิบบาทครับหมูล้วน
ขอบคุณครับ ไปพี่น้องต่อมานี่เนาะ อ่า ไปทางไหนดีไปเนาะของซื้อของอยากหลายหลายพี่น้อง อ้าวไปทางไหนเดี๋ยวแม่สำลักทางไหนเนาะ อ่ะวันนี้ก็พามาเยอะบรรยากาศพี่น้องเลยเนาะ อ่าสบายดีสบายดีเด้อ
ให้นะ
ขายดีปะ เมียบ้าน ยังไม่ได้เมื่อเทือบ่
ฮะ
ยังไม่ได้บ้านพ่อเทือบ่
เมื่ออยู่ เมื่อว่ามัน เดือนนี้ยังบ่ได้
ขายดีจะบ่ช่วงนี้
เป็นไงเงียบ
<laughs> ก็พอพอได้เนาะนี่ก็อยู่ซื้อ อ่าโอเคพี่น้องเลย ไปพี่น้อง ต่อ ใช่ล่ะไปใช้เบิดเลยเนาะพี่น้อง อ่าเป็นจังได้พี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงแรงๆพาเลาะ ใช่แล้วไปใช้เบิดแล้ว ฮะ
มาซื้อแป้ง
ซื้อแล้ว
โลละสามสิบเท่ากันเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอ เดี๋ยวนี้ไม่มีติ อ้าวนี่ไงแป้งเย็นเยอะแยะ อ่าพี่น้องพี่น้อง ค่ะค่ะ มาเอินเด้อพี่น้องทุกท่านจะขายผัก เอามาดิ ถุงมือนี่ไง เอาดิ อันหนึ่ง
เอาแบบนั้นเหรอ
ดูดิ
อันนี้ตัด
แล้วตัดไหม
เอาแบบนั้นเหรอ
สีเนี่ยสีเนี่ย
เอา
สีเทาอ่ะ บอสีเทาเออ นั่นแหละ
เอาแค่นี้
จักบาทครับยาย
ทอด
อ๋อ
จ้ะเท่าไหร่ล่ะนี่ค่ะมาใส่นี่เลย
ไปตรงนี้ก็ได้ขอบคุณครับ
ซื้อแบบไหน ซื้อถุงมือ
ไปพี่น้อง โอเคไป บ่มีแป้งเย็น
ไม่ใช่
โน่ นี่ไง ตรงนี้ กะมันนี่พี่น้องเอ้ย เออไม่มีเนาะ เออเยอะแยะ เป็นไรหรอก มายังมายัง โอ้ลืมเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อกล้าม
พยายามฝนตกว่าจะมากันสักก่อน
ใคร
เอาแบบได้ฟ้าเลย ได้ได้ฟ้า สีได้เท่า สียัง
ไม่กี่สี
นี่นะนี่นี่ นี่แบบนี้
เอาหมดแล้ว
เอาไปได้ไหม
เอาข้างละข้างชีตับหมูอ่ะคักวะอืม
นี่ นี่ ถุงมือกันยังแบบนี้นะนี่เปล่า
อืม
ได้ป่ะ
ไซส์เดียวกันหมด คนละผ้าเท่านั้นเอง
ชี้หน่อย
ได้สีนี้แหละ
ลื่น เก็บคืนปากก่อน
แปดสิบบาทนะพี่น้องเนาะ เพิ่นนะนะ ซื้อทั้งมือโคเดียวกัน
บอกไม่ยางครับ
ทักบอกดิ
โทรศัพท์เสียบแบตไว้
โอ้
เออ ถ้าอยู่ห้องก็ได้ห้องไป อยู่ห้องก็ไปหรอก รับไป
ครับลูกชิ้น <laughs> โอเคพี่น้องเลยเนาะ
เราคือเมื่อไปสิ
ก็ คือประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะจังใดก็ ตู้คำสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องลงคลิปก่อนเนาะก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็ปรากฏการโฆษณาของตู้คำไป ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวครับ